สวัสดีค่ะจาก YouTube ช่องงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปันนะคะตอนแรกก็กะว่า จะทำเป็นที่รองถ้วยกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ พอทำไปแล้วนึกได้ว่าอัดวิดีโอแบ่งปันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ด้ายที่ครูใช้จะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่เนาะเพราะว่าถ้าสมมติจะใช้รองเป็นแก้วน้ำหรือแก้วกาแฟหรือว่าเป็น รองเป็นถ้วยน้ำซุปอะไรประมาณนี้มันจะต้องซับน้ำได้ฉะนั้นว่า ลักษณะด้ายก็ต้องเป็นด้ายไหมพรมนะคะด้ายที่มัน ให้มันซับน้ำได้เนาะถ้าสมมติใช้ด้ายอย่างอื่นมันไม่ซับน้ำนะคะอาจจะซับน้ำแต่มันอาจจะซับน้ำได้ไม่ดีเท่าไหมพรมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยลืมบอกว่าไหมพรมที่ครูใช้เป็นต้นแบบเนี่ย จะเป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะสีตามชอบนะเข็มที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 5/0 6/0เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่ นะคะ ครูจะทำแบบนี้นะคะพันแล้วก็มานี่ ควักขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านไปครั้งที่หนึ่งยังไม่ปล่อย นะคะครั้งที่สองแล้วจึงปล่อย นับหนึ่ง นับสองนับสาม สี่ห้า หก เจ็ดนะคะเมื่อได้โซ่เจ็ดแล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมโดยแทงลงมาช่องเอเนี่ย นะคะช่องแรกเนี่ย แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย นะคะต่อมาตามด้วยโซ่สามหนึ่งสองสาม พันหนึ่งครั้งคือพอหนึ่งคอแทงมาช่องนี้ นะคะ ดึงออกทีละสองนับหนึ่ง นับสอง ตามด้วยโซ่สอง นะคะทำเหมือนเดิมพอหนึ่งคอพันนี้ นะคะ แล้วก็ดึงออกทีละสอง ดึงออกสองห่วงแล้ว นะคะแล้วก็ดึงออกอีก ก็จะได้ขามันแบบนี้ นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อครบสองแล้วก็โซ่สอง นะคะพอหนึ่งคอแทงลงไปพันขึ้นมา นับหนึ่ง นับสอง เมื่อครบสองแล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคอ ดึงออกทีละสองนับหนึ่ง นับ2เมื่อครบ2แล้วก็ตามด้วยโซ่2นะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นคู่ๆกัน เราทำทั้งหมด8คู่นะคะเราจะเจอกันตอนที่เรา จะครบ8แล้วเนาะ เรามาดูนะคะเมื่อเราถักครบ8แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8นะคะเมื่อเราครบ8คู่แล้ว เราก็จบด้วยโซ่2 1 2นะคะ นับไปไอ้ช่องเนี่ย1 2 3นะคะลงช่องที่3แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลยนะคะเราก็จะจบแถวนี้ด้วย แบบนี้แบบที่ครูจบให้ดูนะคะเราก็จะได้ทั้งหมด8คู่ เราเพิ่งอยู่แถวแรกนี้นะคะ แถวต่อมาเราขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอลงซ้ำที่เดิม ซ้ำไอ้ช่องเดิมเมื่อกี้ นะคะแล้วก็พอ1คอลง ช่องถัดมา หลักถัดมา ลงซ้ำอีกที่เดิม ลักษณะงานจะได้แบบนี้เราจะได้ทั้งหมดแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด4ขา เมื่อเรียบร้อยนะคะเราได้4ขาตามด้วยโซ่2พอ1คอลงหลักถัดมา แล้วก็ลงซ้ำหลักเดิม นะคะเมื่อครบ2แล้วก็ย้ายมาหลักถัดมา ลงซ้ำหลักเดิม เมื่อครบแล้วก็โซ่2ย้ายมาหลักถัดมา ลงซ้ำ ย้ายมาหลักถัดมา ลงซ้ำ โซ่2ย้ายมาหลักถัดมา ลงซ้ำ นะคะย้ายมาหลักถัดมา แล้วก็ลงซ้ำ สังเกตว่าพอมันครบ4แล้วนะคะเห็นไหมครบ4แล้วก็ โซ่2ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักวนมาแล้วเราจะจบแถวกันนะคะเราจะจบแถวนี้ด้วย โซ่1 2นะคะเมื่อครบ2แล้ว นับไปเหมือนเดิม1ช่อง2ช่อง3ช่องลงช่องที่3แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลย ลักษณะงานของแถวที่2ก็จะได้แบบนี้ นะคะเรามาต่อแถวที่3กันเลยแถวที่3ก็โซ่3นะคะ แล้วเราก็ลงตรงหลักมัน เราจะลงทุกหลัก นะคะทีนี้พอเราลงทุกหลักเนี่ยเราลงครบแล้วตามด้วยโซ่3แถวที่3นะคะแถวที่3แล้วตามด้วยโซ่3เมื่อโซ่3แล้วก็มาลงหลักถัดมาเราลงทุกหลักเลย นะคะเมื่อครบทุกหลักแล้วก็โซ่3ย้ายมาหลักถัดมา ลงทุกหลักเลย นะคะเมื่อครบแล้วก็โซ่3ย้ายมาหลักถัดมาเราจะทำแบบนี้วนไปนะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ ถักวนมานะคะ เราถักวนมาเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่1 2 3โซ่3นะคะ เมื่อได้โซ่3แล้วก็นับ1 2 3ลงช่องที่3แทงลงไป ผันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลยแล้วก็จะจบเหมือนเดิม นะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะเราก็โซ่3เหมือนเดิม1 2 3คราวนี้เราทำพอ1คอ แทงลงมาช่องถัดมานะคะดึงออก2ค้างไว้ นะคะ พันลงช่องถัดมา ดึงออก2ค้างไว้ นะคะ พอ1คอคือพัน1ครั้งลงช่องถัดมา ดึงออก2นะคะค้างไว้ เมื่อเราครบแบบนี้แล้ว นะคะเมื่อเราครบ1 2 3 4 4หลักแล้วก็ดึงออกหมดเลย นะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้นะคะทำคอทอหรือ x ลงนี้ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5พันแล้วก็ลงหลักแรกเนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงออก2ค้างไว้ นะคะต่อมาเหมือนกัน หลักถัดมานะคะดึงออก2ค้างไว้ แทงลงไป เนี่ยมันจะมีตรงนี้2ห่วงเนี่ยดึงลูดออกมา2ห่วงค้างไว้ นะคะเหมือนเดิม เราทำทุกหลักเลยนะคะ เมื่อเราครบทุกหลัก4หลักแล้วก็ดึงออกไปหมดเลย ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ทำคอทอหรือ x ลงตรงกลางนี้ นะคะแล้วก็โซ่5 ต่อมาทำเหมือนเดิมค่ะ หลักแรก ค้างไว้ หลักที่สองค้างไว้ หลักที่สามค้างไว้นะคะ หลักที่สี่ ดึงออกสองก่อนค้างไว้แล้วก็จึงรวบออกหมดเลย ตามด้วยโซ่ห้า นะคะ เรามาดูลักษณะงานแถวนี้จะได้แบบนี้ เราจะได้แบบนี้แล้วนะ ถักวนมานะคะ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักวนแถวมาแล้วเราก็จะจบแถวด้วย อันนี้มันก็ต้องเป็นโซ่ห้าใช่ไหม1 2 3 4 5แทงมานี่ นะคะ แล้วก็โซ่ห้า1 2 3 4 5แล้วก็นับเป็น1ช่อง2ช่อง3ช่องลงช่องที่3แทงลงไปเลย พันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป เราก็จะจบแถวแล้ว นะคะ ต่อมาแถวสุดท้ายนะคะถึงแถวสุดท้ายแล้วแถวนี้ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ขึ้นต้นด้วยโซ่7เลยแล้วก็คอทอหรือ x ลงนี้ โซ่7ค่ะ3 4 5 6 7ลงถัดมา โซ่7นะคะข้ามตัวนี้มาลงถัดมานี่เลย โซ่7ลงช่องถัดมา โซ่7นะคะเราจะจบด้วยแถวโซ่7นี้ นะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราถักวนมาเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่7นะคะ ครูถักได้เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 6 7นะคะเมื่อครบ7แล้วก็ลงนี้เลยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ลงนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะจบแถวแล้วเราก็ล่นมาครั้งนึงตรงนี้เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ดึงออกไปเลย ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย เวลาเราซ่อนด้ายเราก็ซ่อนไปตามโซ่นะคะ จะเห็นว่าเราก็จะได้งานมาละ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักเป็นที่รองแก้วรองถ้วยขนมหวาน นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย ถักไม่ยากนะคะ เราชอบสีไหนเราก็เลือกสีเอา ลักษณะของงานที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมถักแป๊บเดียว เราสามารถทำเป็นที่รองแก้ว แก้วน้ำเนาะ นะคะ หรือเป็นที่ รองถ้วยขนมหวาน ก็ได้ นะคะ อันนี้สีแล้วแต่เรานะคะ นอกจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราถักใช้เองแล้ว เราก็สามารถที่จะถักเป็นรายได้พิเศษเราได้ นะคะทำเป็นรายได้พิเศษ หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้รายได้พิเศษก็ ถักใช้เอง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ